ปลอกนะครับแบบเป็นหนังนะฮะเนี่ยเปิดมาปุ๊บเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนี่ครับมาแพ็คมันอย่างดีครับโอ้โหดิ โอ้โหท่านผู้ชม นี่มันงานศิลปะชัดๆฮะรีวิวกันเลยก็มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับมาเป็นกล่องแบบนี้พอเปิดกล่องมาปุ๊บก็จะเจอกับมีด แบบนี้ แล้วมีสติ๊กเกอร์ให้ด้วยสวยงามนะครับอ่ะมีดนี้ก็จะมีเหล็กอย่างดีโอ้โหอันนี้น้ำหนักดีมากครับ อันนี้ผมจะเอาไปทำลาบฮะ คมด้วยนี่เป็นเหล็กไม่เป็นสนิมนะน่าสะสมแต่จริงๆแล้วก็ใช้งานจริงได้ตัวนี้เหมือนรมดำมาเหมือนกันนะครับดูแบบมีลวดลายแล้วก็ดูแข็งแรงครับน้ำหนักพอดีมือครับและที่สำคัญฮะดูฮะตรงนี้เป็นทองแดงนะเห็นไหมฮะ เป็นลวดลายที่แบบสลักเป็นงานศิลป์นะฮะและด้ามจับดูท่านดูฮะ เห็นด้ามจับไหมนี่นะฮะเป็นงานศิลป์ลวดลายมีดแล้วก็มีไม้คือสวยงามอ่ะพอดีมือคมเนี่ยมันต้องเอาไปลองผมไม่กล้าลองโอ้โห เอาถ้าตัดกระดาษได้นี่ก็คือคมมากอะอ่ะ นี่ฮะ เฮ้ยคมครับคมมากเลยครับเนี่ยเออ โอเคฮะใครที่อยากได้มีดนะครับใช้งานได้จริงสวยงามโคตรเท่สะสมก็ดีปรับบารมี เก้าหกสามเจ็ดหกศูนย์สามเก้าหก ครับมีดอีโต้โคตรเท่เดี๋ยวเอาไปทำลาบโอ้โหนี่แนวมากฟังเสียง โอ้โหนี่อย่างกันเหล็กใน Star Wars อ่ะเออสวยมากครับผมอ่ะคมแน่แม่จ๋ากับมีด TAKUMI